แต่ว่าเราไปดูแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีศึกร้อยล้านปอนด์นะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ถ้าขึ้นชั้นโอ้ยนี่เวมบลีย์สนามรับศึกหนักเลยนะเตะ เอฟ เอ เสร็จเตะเพย์ออฟรอบชิงอีกนะครับ
ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อช่วงซัมเมอร์ต้องใช้จัดงานจัดคอนทรงคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้
เออจากคอนเสิร์ตอ่าโอ้กลายเป็นว่าอาถรรพ์ยังคงอยู่นะครับก็คือทีมอันดับสามในแชมเปี้ยนชิพครับคุณผู้ชมลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะแพ้เซาท์แฮมป์ตันนะครับ
อือหือ
เจอเอ่อทางฝั่งของอาร์มสตรองครับเจ้าเก่าเลยที่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละ
ค่ะ
ยิงเข้าไปฮะ กลายเป็นว่าเป็นนักบุญนะครับโอ้นี่สมอลโบนเนี่ยยังอยู่นะฮะถ้าใครทันในสมัยก่อนนะครับ เปลี่ยนจุดแล้วก็โอ้นี่เกือบได้ลูกสองเลยนะครับ ลีดส์เนี่ยน่าน่าสงสารมากก็คือจริงๆแล้วเขาจะจบที่สองเขาเป็นรองเลสเตอร์มาทั้งซีซั่นเลย
อืม อืม ค่ะ
แล้วดันไปเจออิปสวิชอะแซง
ใช่ ช่วง
พอแซงทีนี้เนี่ย
แรงปลาย
มันอาถรรพ์จริงๆคือพอจบที่สามปุ๊บไม่ได้ไปเพย์ออฟเอ้ยไม่ได้ไปเลื่อนชั้นอัตโนมัติอะ
ค่ะ
มันต้องไปเพย์ออฟกับสี่ห้าหก
สามสี่ห้าหกอ่ะ
แพ้มันผมจำได้ครั้งสุดท้ายที่อันดับสามเข้าพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันมันนานมากเลยอะ
จำไม่ได้นี้จำไม่ได้ ย้อนไปหลายปีอยู่อืม
โอ้เนี่ยนะครับโอ้โหได้แฟนบอลนี่คือดูยืนดูกันหมดเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ร้อยสี่โอ้โหชนคานครับ ร้อยสี่สิบล้านปอนด์นะฮะ เมื่อวานเนี่ยนะครับ
ใช่ รายได้ที่เข้าสโมสรจากนัดนี้อ่ะเท่าไหร่อ่ะหกพันกว่าล้านบาทอ่ะ
มันเยอะขนาดไหนอะ หกเอาง่ายๆฮะคุณดูเกมฟุตบอลกีฬาเกมเนี้ย
ประมาณนั้น
หกพัน ล้านบาทฮะ
ค่ะ
มันไม่ค่ากันได้ยังไงครับเพราะว่าการขึ้นชั้นมันหมายถึงค่าถ่ายทอดลิขสิทธิ์
ค่ะ
โอ้แดเนียลเจมส์อยู่หัวแตกด้วย
อืม
นะครับสุดท้ายครับเป็นทางฝั่งของนักบุญเซาธ์แฮมป์ตันนะครับคว้าตั๋วใบสุดท้ายขึ้นชั้นฟุตบอลอังกฤษครับตกไปแป๊บเดียวครับขึ้นมาแล้ว
อือหือ
โอ้โหยินดีด้วยกับแฟนบอลนักบุญนะครับ
นัดนี้นัดเดียวได้ไป ร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์แล้วก็ถ้าเกิดขึ้นชั้นเลื่อนขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกปีหน้าก็เขาคำนวณกันมานะคะว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ขั้นต่ำนะ สามร้อย ล้านปอนด์
อืม
ในการได้กลับขึ้นมาเล่นกับพรีเมียร์ลีก
สุดๆโคตรเยอะเนอะ
แต่ทีนี้
เยอะมาก
เออไปส่องมาเพิ่มก็คือแอบสงสารนิดนึงเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมายังไม่ทัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการทำเอ่ออันดับมาแล้วค่ะว่าทีมที่ตกชั้นปีหน้าคืออะไร
ก็คือเซา
เซาท์แฮมป์ตัน
ยังไม่ซื้อตัวเลย
ยังไม่ทันให้เขาได้ฉลองกับการได้กลับขึ้นมาลีกสูงสุดเลยคุณพี่ขาคุณพี่ก็จะรีบให้เขาจะตกชั้นปีหน้าแล้วใจเย็นก่อน้เนาะ
<laughs> เออ โอ ร้องไห้เลยผมชอบข้อความทาง live chat อ่ะ
ค่ะ
คุณอ๋อคุณแกรี่เนวิลเขาเป็นแฟนคลับรายการเราเขาบอกว่า ลีดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่า ลีดยังไม่เคยชนะเกมเพย์ออฟคุณตักกี้
อือหือ
อารมณ์เหมือนตกชั้นซ้ำสองจริงนะอุ่น
อืม
มันมันนัดเดียวจะขึ้นกับอยู่ที่เดิมอ่ะ เออมันเหมือนตกชั้นจริงๆ ถือว่าเพราะว่าถ้าชนะเกมนี้คุณก็ขึ้นพรีเมียร์ไง
ค่ะ
โอ้โหก็กลับไปอยู่ที่เดิมครับ น่าเห็นใจจริงๆผมอาจจะเป็นตัวกาลกีนีก็ได้เพราะผมเพิ่งไปสนามเข้ามา
อ้าว อ๋อ
เมื่อสามสัปดาห์ก่อน
<laughs> อุ้ยแต่ว่า ลีดส์นี่เป็นสนามที่คนไทยไปเยือนเยอะมากนะคะเวลาที่ไปอังกฤษเนี่ยไม่ว่าทีมหลักที่คุณเชียร์จะเป็นเออเป็นไปได้
ใช่ มันอยู่ภาคเหนือไง อยู่ภาคเหนือมันไปง่ายไปไปง่ายและตรงข้าม สนามลีดมีสตรีทฟู้ดของไทยเจ้าหนึ่งดังมากที่อังกฤษ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ
ก็สืนามแอร์โรดก็ยัง
ม
ยังเก่าๆอยู่นะครับอันนี้บทสรุปครับคุณอูน
ค่ะ อือหือก็แชมป์แมนซิตี้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ รองแชมป์อาร์เซนอลที่สามลิเวอร์พูลที่สี่วิลล่าที่ห้าสเปอร์สแมนยูกลายเป็นทีมที่เขี่ยเชลซีนะคะได้ไปยูโรปาแทนเชลซีเนี่ยก็เลยกระเถิบหล่นไปอยู่กับคอนเฟอเรนซ์นะคะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ส่วนนิวคาสเซิลอกหักหนักไปอีกอดไปเลยทั่วยุโรปนะคะสำหรับฤดูกาลหน้าโถไม่ได้ตั้งใจขยี้นะคุณพี่ขอโทษ
ครับ อืม พี่ผมนั่งอยู่ตรงหน้าผมพอดีนะฮะผมไม่ได้ขำแมนอยู่กับ แล้วก็ทีมขึ้นชั้นก็คือเลสเตอร์อิปสวิชทาวน์แล้วก็รวมถึงเซาท์แฮมป์ตัน
<laughs> ค่ะ
เป็นครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกที่น้องใหม่ขึ้นสามชั้นตกชั้นทั้งหมด
อืม
นะครับ